จับเขมรหัวหมอครับคุณผู้ชมขอทานย่านดังของไทยนะครับตกดึกแต่งตัวสวยเลยล่อนเล่ล่อนเที่ยวทั่วกรุงไปหมดเลยครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตมหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ได้ลงพื้นที่ย่านสุขุมวิทนานานะครับจัดการรวบตัวสามสาวขอทานชาวกัมพูชานะครับเผยบอกว่าเวลาทำงานเสร็จเนี่ยก็จะแต่งตัวชุดสวยๆไปเป็นนักท่องเที่ยวต่ออะไรแบบนี้ครับโดยเรื่องนี้คุณผู้ชมเปิดเผยวันนี้เลยฮะวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ตมอะไรแบบนี้นะครับเขาเนี่ยก็ประสานงานกันคุณผู้ชมบูรณาการร่วมนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบถนนย่านสุขุมวิทครับรวมไปถึงแถบนานาด้วยนะครับก็คือตั้งแต่บริเวณสุขุมวิทซอยสี่เนี่ยไล่ยาวไปจนถึงสุขุมวิทซอยสิบเอ็ดเลยครับเนื่องจากว่ามีประชาชนหลายคนเนี่ยโหเซฮัลโหลมาหาตำรวจบอกว่ากิ้ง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 นี่อุ้ยคุณเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต่างด้าวเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันมานั่งขอทานกันเต็มบริเวณเลยเนี่ยเฮ้ยทำแบบนี้มันไม่ส่งผลดีกับนักท่องเที่ยวนะเว้ยอ่ะนั่นแหละครับตำรวจเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็เอะใจขึ้นมาเฮ้ยขอทานเขมรมันเยอะแบบนี้เดี๋ยวมันจะเหม็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะเขาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับปรากฏว่าก็มีการจับกุมตัวชาวต่างชาติได้นะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดไว้ในใจแล้วส่งเสียงออกมาดังๆครับว่าสามคนที่จับได้ชนชาติอะไรครับหนึ่ง สอง สามเขมรครับถูกต้องครับชมเก่งมากเอาไปห้าดาวนะครับซึ่งคนที่โดนจับได้นะคุณผู้ชมชื่อว่านางสาวดาวนะครับอายุ สามสิบแปด ปีนะสัญชาติเขมรครับส่วนอีกท่านหนึ่งเขาชื่อว่านางสาวฉันธนานะครับอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นสัญชาติเขมรเช่นกันครับและคนสุดท้ายคุณผู้ชมชื่อว่านางสาววาคิมนะครับอายุ สิบเก้า ปีสัญชาติกัมพูชาเช่นกันครับซึ่งจากการซักถามคุณผู้ชมซึ่งเป็นผู้จับนะครับหญิงสาวชาวกัมพูชารายหนึ่งคุณผู้ชมก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ดูภาพในโทรศัพท์มือถือนะครับโดยทางหญิงสาวกัมพูชาที่โดนจับได้เนี่ยก็เอาโทรศัพท์เนี่ยให้พี่ตำรวจดูนะก็คือตำรวจเนี่ยก็เลยพบว่าเวลาที่สามสาวคนนี้ไม่ได้นั่งขอทานเนี่ยก็จะแต่งตัวสวยเหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วไปครับแต่เวลามาขอทานเนี่ยก็จะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้มันดูโทรมๆดูน่าสงสารอะไรแบบนี้คนที่เขาเห็นจะได้ให้เงินครับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยก็เลยจัดการแจ้งข้อกล่าวหาไปเลยนะคุณผู้ชมนะอ่าว่าเป็นคนต่างด้าวนะครับเดินทางเข้ามาแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็กระทำการอันเป็นการขอทานด้วยครับควบคุมตัวผู้ถูกจับนะครับทำบันทึกจับกุมแล้วก็ส่งตัวไปให้สน.ลุมพินีเนี่ยดำเนินคดีต่อไปครับซึ่งไอแถบบริเวณสุขุมวิทซอยสี่ถึงซอยสิบเอ็ดเนี่ยคุณผู้ชมนะสำนักข่าวดังๆของไทยหลายๆช่องเนี่ยก็เคยลงพื้นที่นะเช่นช่องอมรินทร์เนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาเคยเนี่ยนะฮะลงพื้นที่ย่านนานาย่านสุขุมวิทเนี่ยคุณผู้ชมพบว่าขอทานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนเขมรทั้งนั้นเลยนะครับและก็จะมาเป็นคู่นะคุณผู้ชมนะบางคนก็เป็นชายหญิงบางคนก็เป็นแม่ลูกอะไรแบบนี้บางรายเนี่ยโอ้โหมากันเป็นครอบครัวใหญ่คุณผู้ชมอุ้มกระเตงกระเตงเด็กมา สามสี่ คนนะครับเด็กบางคนที่เคยขอทานตอนยังเป็นแบบเบาะพอโตขึ้นก็ถูกไปจับนั่งแยกเดี่ยวๆนะฮะเพื่อให้ขอทานเพิ่มอีกจุดหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่ง ทางสำนักข่าวอมรินทร์เขาบอกว่าเขาสังเกตการแค่ชั่วโมงเดียวคุณผู้ชมนะ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยให้เงินขอทานมากกว่า สิบ ครั้งนะครับ มีทั้งเหรียญแล้วก็แบงค์คุณผู้ชม โดยถ้าคนที่นั่งเป็นเด็กเนี่ยบางทีจะได้แบงค์ใหญ่เลยนะ แบบ ห้าร้อยพันหนึ่งอะไรแบบเนี้ยตีเลขคร่าวๆแล้วนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยขอทานเหล่านี้อาจจะได้เงินมากกว่า ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำของคนไทยที่ทำงานทั้งวันอีกครับ